อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมกันเหมือนเดิมกันในเกม Minecraft พี อี กันอีกแล้วนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะก็คือ ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้ว คือต้องรีบอัดคลิปนะกลัวไม่มีคลิปลงอีกวะโอเคประมาณนั้นแหละ คือผมต้องมารีบอัดไงไม่ไม่ไม่ว่างด้วยแหละ ตอนเช้าไม่ว่างไง ก็ผมจะมาทำอะไรใช่ไหมครับ ผมจะมาสอน วิธีการบินในโหมด Survival หรือโหมดเอาตัวรอดกันในเกม Minecraft นะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ โอเค ถ้าสำหรับใครที่กดแล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ คือง่วงง่วงอยู่นะ ก็อย่างที่พูดไปก็คือต้องรีบอัดคลิปนะ วิธีการทำแรกก็คือ โอเค เดี๋ยวกลับมา กด play ไปนะครับ อันนี้ใครๆก็รู้ กดสร้างแมปไปเลย สร้างแมปไปนะครับ สักครู่ อันนี้จะเป็น Survival หรือ Creative ก็ได้นะตอนแรก โอเค แต่ผมจะเอาเป็น Survival เลย โอเค อันนี้เปิด เปิดสามอันไปนะครับ อันนี้ เพราะว่ามันผมเคยทำคลิปนี้แบบนี้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้พูดไง แล้วก็เออ อันนี้ด้วยนะครับ นี่ ไอที่เขียนว่า education edition เนี่ย โอเค เปิดไปเลย ต้องเปิดนะ อันนี้ย้ำ ต้องเปิด อ่า แล้วก็แค่นี้แหละครับ เข้าแมปไปเลยโอเค แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปสอนนะครับ ผมมีเรื่องที่จะพูดหน่อย ที่ผมมาทำ บางคนอาจจะถามว่าทำไมผมมาทำอีกใช่ไหม ก็อาจจะมาแจ้งรายละเอียดยิบๆย่อยๆ ตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็มาสอนเคล็ดลับต่างๆ เพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอน สอนวิธีการบินก่อน โอเค ก็อย่างแรกก็พอเข้าแมปมาได้แล้วใช่ไหมก็กดเปิดคำสั่งเลยนะครับ เอา เปิดคำสั่งนะครับ พิมพ์ตามผมเลย พี่ ทับ เอาไม่ขึ้น ability นะครับ พิมพ์ตามผมอย่างนี้ at s ที่จริงจะ at s หรือ at p ก็ได้นะครับ โอเค เอาอะไรก็ได้ แต่ผมจะเอาเป็น at s นะ at p ว่ะ แล้วก็ พิมพ์เป็น mayfly นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ T R U E แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว ก็คือ กด enter ไปเลยนะครับ โอเค แค่นี้ก็ จะบินได้แล้วครับ นี่ไง ง่ายเลย แต่คือ สมมติว่า ถ้าใครอยากบินตกลงมาไม่เจ็บนะครับ <laughs> ก็ ปรับเป็นโหมด Creative ครับ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ทุย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ทุย ผมมีคำสั่งหนึ่งที่บินบินในโหมดเอาตัวรอดแล้วไม่เจ็บนะครับ ก็คือ ที่ผมจะมาแจ้งก็อันนี้แหละเอ้ยกดผิด โอเค ตามผมเลย ทับ gamerule falldamage F A L S E นะครับ ตอนนี้เลยนะครับ เห็นนะ เดี๋ยวผมทวนอีกรอบให้นะครับ ทับ gamerule falldamage false นะครับ กด enter ไปเลย แค่นี้ นะ เดี๋ยว ตกลงมาก็จะไม่เจ็บแล้ว มันพูดง่ายๆมันเป็นการตกจากที่สูงแล้วไม่เจ็บแหละ ผมปิดไป เนี่ย ก็สำหรับใครที่ถามมาเรื่องนี้ผมก็มาทำให้แล้วครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจบก็ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ โอเค งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อน ไปละ